สวัสดีค่ะทุกคนครูวันเองนะคะ เนื่องจากว่าสมัยนี้แล้วยุคนี้แล้วนะคะ เราทุกคนนะมีโทรศัพท์มือถือใช้แล้วเราก็ใช้แชทในชีวิตประจำวัน บางทีเราส่ง Messenger หาเพื่อน บางทีเราไลน์หาเพื่อนใช่ไหมคะ ในนิยายก็เหมือนกันค่ะ ในนิยายเนี่ยเราก็เขียนแชทอะลงไปในนิยายด้วยเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นชีวิตประจำวัน ทีนี้มันมีคนอะเขาถามครูมาว่า ครูครับในเวลาที่ผมจะเขียนแชทลงไปในบรรยายอะทำยังไงได้บ้างครับ ครูบอกอย่างนี้ค่ะว่า ครูให้วิธีคุณไว้นะคะ จริงๆแล้วอะเราจะเขียนแชทลงไปในบรรยายได้ มันก็มีนะคะ3วิธีด้วยกัน วิธีแรกอะคือเราบรรยายแบบเล่าเรื่องไปเลย บรรยายแบบเล่าเรื่องไปเลยก็คือว่า วันนี้ฉันได้แชทคุยกับพี่เอ็ม พี่เขาถามฉันด้วยนะ ว่าฉันรักเขาหรือเปล่า แต่ว่าในใจฉันยังไม่มีคำตอบ จึงได้แต่อ้ำอึ้งจนถึงนาทีนี้ ฉันก็ยังไม่ได้พิมพ์อะไรตอบเขาไปแม้แต่คำเดียว เนี่ยคือลักษณะเล่าเรื่องก็เหมือนกับเป็นตัวละครมาเล่าเรื่องให้ฟังว่าเขาแชทคุยกับใครว่าอะไรบ้างแค่นั้นเอง หรือบุรุษที่3ก็ได้ บุรุษที่3วิจิตรานึกทบทวนถึงสิ่งที่คุณกฤษส่งข้อความมาหาเธอ เนี่ยแล้วก็ว่าอะไรก็พูดไปดิ เขาถามเธออยู่ตลอดเวลาว่าเธอทานข้าวหรือยัง เวลาที่เธอไปเที่ยวห้างแล้วโพสต์รูปลง network ลง Facebook คุณกฤษก็คอยถามอยู่เรื่อยเลย ว่าไปกับใครจะกลับเมื่อไหร่ อย่างเงี้ย อันนี้คือการเล่าเรื่องนึกออกปะ ดังนั้นวิธีที่1ค่ะ เขียนรวบๆแบบเล่าเรื่องอย่างนี้ไปเลยก็ได้ วิธีที่2คือเขียนโดยใช้อัญประกาศคู่ค่ะ ครูคะมันเป็นยังไง เดี๋ยวครูให้คุณดูก่อนนะคุณไป เดี๋ยวครูจะให้คุณดูก่อน แล้วเดี๋ยวครูจะมาพูดต่อว่าการที่เราใช้แบบที่2คือใช้อัญประกาศคู่เนี่ย เราทำอย่างนี้เพื่ออะไรคะ
อันนี้นะคะจากเรื่องสืบสื่อวิญญาณของครูเองอะนะคะ ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ว่านางเอกเบญญาภานะก็คุยกับพลรามซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นพี่ แล้วพลรามก็บอกว่า ตำรวจพี่เอ็มเนี่ยที่เป็น พี่ชายเป็นญาติกับแฟนของพลรามเนี่ย เขา อยากจะให้เบญญาภาช่วยสืบเรื่องการตายของเน็ตไอดอลถามว่าเอาแล้วเบญญาภามาเกี่ยวอะไรคือเบญญาภาเขามีพลังจิตไงเขาสามารถสื่อกับวิญญาณได้ แล้วเรื่องนี้มันเป็นอะไรที่แบบมืดแปดด้านแล้วมันลี้ลับคือมันมีกระสืออะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยนะแล้วคนก็เริ่มสงสัยว่ากระสือเป็นคนทำหรือเปล่าเนี่ยก็เลยสุดท้ายเบญญาภาเนี่ยเป็นคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ลองอ่านดูนะคะ อันนี้คือแชทคุยกัน ตึงตึงตึง เสียงข้อความเข้าดังขึ้นในอีกไม่กี่อึดใจถัดมา พอเปิดสมาร์ทโฟนขึ้นดูไลน์ถึงได้เห็นว่าพลรามส่ง contact มาให้ ชื่อไลน์ของพี่เอ็มคือ ร้อยตำรวจตรีชัดพิสิทธิ์ชาญปัญญา โปรไฟล์เป็นภาพครึ่งตัวของหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ อายุไม่น่าเกิน 30 ผิวคล้ำแดด หน้าตาคมสัน เขาอยู่ในเครื่องแบบตำรวจเต็มยศ เหมือนจะการันตีให้คนที่กำลังจะทักไป มั่นใจได้ว่าไม่มีทางทักผิด ID แน่ๆ สวัสดีค่ะหมวดเอ็มใช่ไหมคะ ชื่อเบญญาภานะคะ เรียกแบลก็ได้ พอดีพี่พลรามขอให้ช่วยสืบคดีนี้ด้วย เธอพิมพ์ข้อความลงไปแบบนั้น ไม่น่าเชื่อว่าอีกฝ่ายจะรู้จักเธออยู่แล้ว สวัสดีครับ แบลใช่ไหมครับ ขอบคุณมากเลยที่เข้ามาช่วย เห็นพลรามเขาเกริ่นไว้ว่าแบลมีเรื่องจะถามพี่ ในเมื่อเป็นอย่างนี้ นักสืบสื่อวิญญาณจึงรัวนิ้วพิมพ์ข้อความยิงคำถามที่อยากรู้ใส่พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบคดีนี้ ใครเป็นคนแจ้งความการตายของกิฟต์คะ และสิ่งที่รตต.ชัดพิสิทธิ์พิมพ์กลับมาก็คือ มีคนโทรแจ้ง 191 เขาไม่ได้บอกชื่อคนแจ้งครับ พี่เองก็ยังตามหาตัวคนแจ้งไม่เจอ ตามมาจากหมายเลขมือถือที่โทรเข้า 191 ไม่ได้เหรอคะ ดูเหมือนที่สถานีตำรวจจะมีงานทำเยอะพอสมควรอยู่เหมือนกัน ร้อยเวรจึง อย่างเขาถึงได้หายเงียบไปพักใหญ่ก่อนตอบกลับข้อความ ขอโทษครับ ยุ่งยุ่งเลยตอบช้านิดหน่อย เขาโทรจากตู้สาธารณะสำหรับโทรออกฉุกเฉินครับ ทางตำรวจก็หาอยู่ว่าใครคือคนแจ้ง ทราบแล้วพี่จะบอกไปครับ ค่ะ เธอพิมพ์ตอบ แบลอยากเห็นผลการชันสูตรพลิกศพของกิฟต์ด้วย รบกวนพี่เอ็มช่วยส่งมาทางอีเมลสำนักงานหน่อยนะคะ นี่อีเมลค่ะ ตอนนี้ผลชันสูตรยังมาไม่ถึงมือพี่เลยครับ ถ้ามาถึงแล้วพี่จะส่งให้นะครับ ดวงตาคมกวาดผ่านข้อความนั้นก่อนส่งสติกเกอร์ขอบคุณ เธอสลับไปหน้าหลักเห็นพลรามส่งข้อความมาอีกจึงเข้าไปดู
อ่ะคุณเห็นไหมคุณเห็นอะไรยัง การที่เราเขียนโดยเราใช้อัญประกาศคู่เนี่ย มันให้บรรยากาศเหมือนคนสองคนโต้ตอบกันจริงๆ แทนที่เราจะบรรยายว่าเขาพูด เราก็บรรยายว่าเขาพิมพ์แทน แค่นั้นเองง่ายๆง่ายๆอันนี้ง่าย ๆ เลย เหมือนคนสองคนคุยโต้ตอบกันธรรมดาใช้อัญประกาศคู่ แล้วก็ เปลี่ยนแค่ตรงบรรยาย นึกออกปะแทนที่คุณจะบรรยายว่าอะไรนะ น้ำเสียงของเขาดูหนักแน่นเนี่ยอันนี้ไม่ได้ตัดทิ้งไปเลยถ้าคุณจะเขียนคุณต้องเขียนว่าเขาพิมพ์ตอบอย่างรวดเร็วและดูมั่นใจในสิ่งที่จะพูดในสิ่งที่จะเขียนอย่างเงี้ยดังนั้นการเขียนแบบนี้ค่ะข้อดีของมันคือให้บรรยากาศเหมือนคนสองคนได้พูดคุยกันจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้บรรยากาศแบบแชทอะ อยากได้บรรยากาศแบบแชทเลยคุณทำง่ายๆนะคะอันนี้ก็คือแบบที่3ที่เราทำได้นะคะเมื่อกี้ทวนนะแบบที่1คือเล่าเรื่องไปเลยแบบที่2คือใส่เครื่องหมายคำพูดแบบที่3ก็คือทำให้มันอยู่ในกล่องแชทอะค่ะ ให้รู้สึกเหมือนกับเป็นการแชทรูปแบบเนี่ยให้คล้ายกับแชทเหมือนใน LINE หรือใน Messenger ก็ได้หรือว่าให้มันเราดูรู้ว่าเนี่ยคือแชทนะคะโดยที่เราแบ่งส่วนบรรยายก็บรรยายลงมาเสร็จแล้วก็มาแชทแล้วก็ออกมาบรรยายอีกเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
คุณเห็นป่ะว่าตอนแรกอะคือบรรยายก่อนเลยนะบรรยายปกติก่อนเลยนะก่อนเข้าแชทมาดูค่ะ นาฬิกาบนหน้าจอสมาร์ทโฟนบอกเวลา 22.00 น.ได้เวลานอนแล้วแต่อังสุชวานยังคงเปิดไลน์ห้องลูกหวายสามัคคีทิ้งเอาไว้อ่านก็ไม่ได้อ่านเอาแต่นอนก่ายหน้าผากลืมตาโพลงริมฝีปากยกยิ้มพยายามจะหุบยังไงก็หุบไม่ลง ตึงตึงเสียงข้อความเข้าห้องไลน์ดังขึ้นแต่อังสุชวานยังนอนยิ้มไม่กระดิกกระเดี้ยตึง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  เสียงข้อความเข้าดังระรัวจนเจ้าตัวแทบทนไม่ไหวต้องเอื้อมมือปิดเสียงสมาร์ทโฟนแล้วนอนยิ้มอยู่ที่เดิมทว่า ตูตูดีด ตูตูดีด คราวนี้ไอ้บ้าที่ไหนไม่รู้ถึงกับวิดีโอคอลมาหาเขาขัดจังหวะความสุขชิบเป๋งอังสุชวานบ่นในใจก่อนขยับตัวลุกขึ้นนั่งเอนหลังพิงหมอนเขากดรับสายและเอ่ยทักแทบจะในทันทีที่เห็นว่าคนที่วิดีโอคอลคือใคร ไงคิม ไรของมึงวะอาร์ตออนหลับหรือออนไลน์ไอ้หมงไอ้ปื๊ดมันเรียกจนหน้าจะมืดอยู่แล้ว คิมมันใส่ไม่ยั้งกูรู้ทันไง เรียกก็ไม่ได้เรียกไปทำอะไรแค่เช็คชื่อว่ายังอยู่ในห้องกันครบทุกคนหรือเปล่ามีกัน4คนแค่นี้เช็คจริง มึงนี่ออนหลับจริงไรจริงเข้าไปคุยกันในไลน์ไป คิมมันตัดสายไปหน้าตาเฉยทิ้งให้เขาอ้าปากค้างเพราะปล่อยคำพูดออกมาไม่ทันมันสุดท้ายอังสุชวานจึงได้แต่กดเข้าไปในไลน์กลุ่มในเมื่อเพื่อนๆให้เกียรติพูดถึงเขาคงต้องเข้าไปฟังสักหน่อยแล้วแล้วคุณเห็นป่าว่าครูเว้นบรรทัดเว้นบรรทัดทำไมเว้นบรรทัดให้รู้ว่าเนี่ยตัดเข้าแชทแล้ว อันนี้เขียนเป็นแชทยาวๆเลยค่ะ ข้อความที่คุณยังไม่ได้อ่าน ปื๊ด พรุ่งนี้พละงดปะอาร์ต อาร์ตเงียบ ใครเรียกอาร์ตให้ที คิม อาร์ตโว้ย อาร์ตหล่อสถานภพหมง ไออาร์ตโว้ย อาร์ต อาร์ตหล่อสถานภพปื๊ด อาร์ตหล่อสถานภพหมง ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก คิม ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากทุย วิดีโอคอลหามันเลยดีกว่ารอแป๊บ เปิด พวกนายว่าอาร์ตมันเหม่อเหม่อแปลกๆปะหมง นั่นดิ เห็นใจลอยมาตั้งแต่เดินออกจากสนามอะกินก๋วยเตี๋ยวก็เหม่อ กินสองคำก็เลิก กูนี่เอาของมันมากินต่อจนพุงกาง ปื๊ด เหม่อไม่เหม่อเปล่าอะยิ้มด้วย หมง เออจริง ตาเตองี้เยิ้มนั่งอมยิ้มอยู่คนเดียว จะว่าเมายาก็ไม่น่าใช่ เพราะกีฬาเป็นยาวิเศษอยู่แล้ว ติดกีฬาต้องไม่ติดยาดิ ปื๊ดหมง ตรรกะอะไรของหมง เอาจริงๆ เราว่าอาร์ตโดนของเหงเอางี้ พวกเราหาทางล่อลวงอาร์ตไปหาพระเกจิแถวบ้านเราดูดีไหมท่านรักษาหายมาหลายรายแล้วนะเว้ย หมง กูว่ามันโดนเวทมนต์เหงเลย ปื๊ด โดนเวทมนต์มันไม่เหมือนกับโดนของเหรอ หมง ไม่เหมือน อันนี้เป็นเวทมนต์โบราณที่มีมาตั้งแต่เริ่มมีมนุษยชาติ อาร์ตหล่อสถานภพคงใช่ ปื๊ด อ้าว มาละ อย่าบอกนะว่านายรู้ตัวว่าโดนอะไรอะอาร์ต อาร์ตหล่อสถานภพ ก็เวทมนต์โบราณที่มีมานานตั้งแต่เริ่มมีมนุษยชาติอย่างที่หมงบอกอะคิมกูว่าแหละ อาร์ตหล่อสถานภพ เป็นเวทมนต์ที่อยู่คู่คนเรามาตั้งแต่ยังเป็นโคมันยองอะปื๊ดจิโมขนลุกว่ะ อาร์ตหล่อสถานภพ เป็นเวทมนต์ที่มีอำนาจสะกดใจมากกว่าเวทมนต์อะไรทั้งหมดในโลกใบนี้ หมงวีมึงพูดซะกูกลัว อาร์ตหล่อสถานภพ ชายหญิงใดต้องเวทนี้เข้าไป จะกินไม่ได้นอนไม่หลับ ปื๊ด จนค่อยๆตายไปเองอะนะ กลัว อาร์ตหล่อสถานภพ คล้ายจะตายแต่ไม่ตาย แค่มันกระสับกระส่ายกระวนกระวาย คิม เอาง่ายๆ มึงกำลังมีความรักใช่ไหมอาร์ต อาร์ตหล่อสถานภพส่งสติกเกอร์รูปขนหัวลุก คิม ไม่ต้องมาหลอกผี ไม่ต้องยาว ไม่ต้องเยอะ อีเวทมนต์ที่อยู่คู่มนุษย์มาตั้งแต่เริ่มรู้จักการผสมพันธุ์เนี่ย พูดภาษาคนปกติคือมึงปิ๊งสาว ใช่ไม่ใช่ตอบ อาร์ตหล่อสถานภพ กูจำเป็นต้องตอบไหม คิม มึงมีสอง choice choice แรกคือมึงบอกพวกกู พวกกูจะได้ช่วยมึงให้ถึงฝั่งฝัน choice ที่สองคือมึงฉายเดี่ยว จีบติดเมื่อไหร่ค่อยมาบอกพวกกู หมง ขอดูความสามารถไก่อ่อนอย่างมึงหน่อยเถอะวะ <laughs> อาร์ตหล่อสถานภพอุ๊ยพ่อคุณทำอย่างกับคาสโนวา ที่แท้มันก็ไอโสดสนิทเหมือนกันนั่นหรอวะ หมงถึงจะโสดแต่อาจไม่ซิงก็ได้นะปื๊ดขนาดนั้นคิมมึงเนี่ยนะหมง อาร์ตหล่อสถานภพไปละกูจะนอนหมงอ้าวเฮ้ยกลับมาคุยให้รู้เรื่องก่อนแสดงว่ามึงเลือก choice ที่2ใช่ไหม จีบให้ติดก่อนอ่ะ อาร์ตหล่อสถานภพนอนแล้วง่วง อย่าวิดีโอคอลมาขัดจังหวะการเหม่อคุยกะปื๊ดตกลงจะนอนหรือจะเหม่อหมง สงสัยนอนไปเหม่อไปคิมสงสัยกำลังสับสนในชีวิตจะนอนหรือเหม่อยังตัดสินใจไม่ได้เลย ปื๊ดตกลงเลยไม่ได้รู้กันว่าพรุ่งนี้เรียนพละไหมอาร์ตหล่อสถานภพเรียน ไปจริงและปิดเครื่องแล้วนะบายแล้วก็เว้นวรรคเหตุเว้นบรรทัดเห็นไหมคะ คือเว้นบรรทัดตรงนี้ก็คือให้รู้ว่าเราออกแชท แล้วก็บรรยายต่อเลย อังสุชวานกดออกจากไลน์แล้วปิดสมาร์ทโฟนเขาเองไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังเพื่อนๆหรอกอันที่จริงเขาแค่ไม่มีอะไรจะเปิดเผยเลยต่างหากกับนางฟ้าที่ร่ายเวทมนต์โบราณใส่เขาอังสุชวานไม่รู้ว่าเธอเป็นใครชื่ออะไรเรียนที่ไหนไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเธอเลยสักนิด หนุ่มตี๋ผิวคล้ำแดดเหลือบมองนาฬิกาแขวนผนัง 4 ทุ่มแล้วเขาควรจะนอนเสียทีอังสุชวานเอื้อมมือไปปิดไฟแล้วนอนเหยียดยาวบนเตียงทว่าในทันทีที่หลับตาลงภาพสาวผิวน้ำผึ้งสวยโฉบเฉี่ยวก็ปรากฏขึ้นหลังม่านหนังตาเขาทำเอาเจ้าตัวยิ้มละไมออกมาอย่างช่วยไม่ได้ ผู้หญิงอะไรน่ารักเป็นบ้าเขาพูดสิ่งที่คิดออกมาเบาๆแล้วก็จบฉาก
การที่เราเขียนแบบนี้มันก็มีข้อดีตรงไหนหรือปะข้อดีตรงที่ว่าคนอ่านจะได้รับบรรยากาศแบบแชทไม่ใช่แบบพูดคุยนึกออกไหมทุกคนมีประสบการณ์ใช้แชทคุณว่าปะล่ะ ทุกคนที่อ่านนิยายออนไลน์ได้มันต้องมีประสบการณ์ใช้แชทละวะ และเขาก็จะรู้ว่าเนี่ยคือการแชทปกติของมนุษย์อ่ะมันก็จะมีข้อความตอบกันไปตอบกันมาแล้วก็คือตัวบทสนทนาเนี่ยอาจจะไม่เหมือนฉากปกติเพราะว่าในฉากปกติบทสนทนามันจะต้องสลับบรรยายแล้วเราจะต้องเลือกเอาบทสนทนาที่สำคัญที่ขับเคลื่อนฉากจริงๆอะมาแต่ว่าในแชทอะมันคุยอีลุยฉุยแฉกได้ไงแต่อย่าเยอะอีลุยฉุยแฉกอย่าเยอะอีลุยฉุยแฉกของครูเมื่อกี้อีลุยฉุยแฉกเพื่ออะไรเพื่อหนึ่งแสดงอารมณ์ขำไอ้หมงนี่มันคิดอย่างเดียวเลยมันจะอะไรอาร์ตมันจะพูดเรื่องผีหลอกความจริงไม่ใช่อาร์ตต้องเวทมนต์แห่งความรักจ้ะโอเคไหม <laughs> อ่ะขำนี่คืออารมณ์ขำที่บทสนทนาช่วยสร้างแล้วก็อะไรล่ะแล้วเราก็ได้รู้ว่าโอเค อาร์ตเนี่ยกำลังมีความรักประมาณนี้ใดๆก็คือว่าคุณเขียนตัวแชทอะโอเคแชทคุยอีลุยฉุยแฉกได้แต่ไม่ใช่แบบ ไม่มีเนื้อหาอะไรเลย คุณต้องกำหนด จิตก่อนว่าคุณสร้างแชทขึ้นมาเพื่ออะไร อารมณ์ไหนอะอย่างน้อยแชททำเพื่อสร้างอารมณ์อารมณ์ไหน แล้วมันดึงอารมณ์นั้นให้ได้ในแชท โดยมากอะอารมณ์ของแชทเนี่ยครูว่าถ้าคุยกันจริงจังอะใส่เครื่องหมายคำพูดจะดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแชทแบบรูปแบบแชทอย่างเงี้ยมันน่าจะต้องเป็นการคุยกันแบบว่าเพื่อนหลายๆคน แล้วก็โต้ตอบกันไปกันมาฮาๆขำๆพูดเยอะหน่อย แต่ไม่ถึงกับไม่มีจุดประสงค์โอเคไหมคะ ทีนี้คำถามถัดมาก็คือว่า แล้วแชทเนี่ยเราจะทำในรูปแบบไหน หมายความว่า เราจะทำแบบที่ครูทำไปเมื่อกี้ก็คืออยู่ดีๆ เว้นบรรทัดเอาไว้เลย แล้วก็ไม่มีอะไรนอกจากนั้น หรือเราจะใส่กรอบ หรือเราจะใส่เป็นบอลลูนคำพูด เหล่านี้ครูบอกเลยว่าแล้วแต่เรา แล้วแต่เราคือถ้าเกิดว่าเดี๋ยวฟังให้ดีนะ แล้วแต่เราหมายความว่าจริงๆ ถ้าเราส่งสำนักพิมพ์แล้วสำนักพิมพ์เขามีระเบียบของเขาอะต้องตามเขา แต่แล้วแต่เราในที่นี้หมายความว่าถ้าเราทำอีบุ๊กอะอันนี้แล้วแต่เรา เราจะทำรูปแบบไหนก็ได้ เดี๋ยวครูลองทำให้ดูอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
อันนี้นะคะก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะ คุณเห็นไหม คือพอบรรยายเสร็จปุ๊บ ตัดเข้าแชท เราทำเป็นกล่องข้อความแล้วทำเป็นบอลลูนคำพูด เป็นบอลลูนคำพูดอย่างนี้เลยนะมง 21.55 นี่คือเวลาทุกคนรู้จักเลขตัวนี้ใช่ไหม รู้ใช่ไหม เพราะว่าในแชทมันจะมีเลขบอกมันอาจจะอยู่ตรงอื่นอย่างเงี้ย คือมันอาจจะไม่ต้องเหมือนกับในไลน์เป๊ะ แต่ว่ามันจะต้องมีอะไรที่คนดูออกว่าเป็นแชทเนี่ยเป็นกล่องข้อความแชทอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็ทำเป็นบอลลูนคำพูดอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน วิธีครูคะครูทำบอลลูนคำพูดยังไงก็ครูกดแทรก กดรูปร่าง แล้วครูก็มาหาไอ้ที่หน้าตาเหมือนบอลลูนคำพูดอะ ไหนอะอยู่ตรงไหนใครช่วยครูหาหน่อย <laughs> นี่อ่ะแล้วก็กางมันออกมาแค่นี้แล้วก็พิมพ์ไป เห็นไหม สวัสดีครับเนี่ยผมชื่อหมงเนี่ยอ่ะ เห็นปะ มันก็จะได้อ่ะง่ายๆอย่างนี้แค่นี้เองสำหรับการสร้างบอลลูนคำพูดนะคะแล้วพอเราออกจากตัวนี้ปุ๊บ พอเราออกจากแชทปุ๊บก็แค่ใส่กรอบมันอยู่ในกรอบก็มันพอมันพ้นกรอบเนี่ยมันก็คือแชทจบอันนี้ก็คือบรรยายปกติไปเลยนะ ทีนี้มาดูอีกรูปแบบหนึ่งอันนี้คือรูปแบบคิดเองเลยฉันไม่อิงการแชทใดๆในโลกฉันไม่อิง LINE ฉันไม่อิง Messenger อะไรฉันสร้างกล่องแชทของฉันเองที่เป็นแบบว่ารูปแบบเฉพาะอะไรเงี้ยคืออาจจะเป็นแอปของดิฉันเองอะแชทกันผ่านแอปวันละพะโอเค <laughs> โอเคไหม แชทกันผ่านแอป ครูวัน number one one นั่นแหละสักแอปแล้วเราก็สร้างหน้าตากล่องข้อความขึ้นมาเองอันนี้คือบรรยายพอบรรยายปุ๊บเข้าแชทแล้วก็ทำเป็นกรอบสี่เหลี่ยมอย่างที่เราถนัดเลยแล้วเราก็เนี่ยเขียนอย่างนี้ไปเลยได้
ทีนี้พอคุณเห็นอย่างนี้ปั๊บอะคุณสังเกตอะไรไหมว่าแชทเนี่ยที่ครูทำมานะคะหมงปื๊ดคิมอาร์ตเนี่ยเขาคุยกันอะมันเป็นแชทยาวใช่ปะมันยาวยาวแบบเป็นหน้าเลยแล้วก็ถึงได้จบถูกไหมทีนี้มันจะเป็นอย่างนี้คือการที่เราใช้กล่องแชทปั๊บเนี่ยเราจะทำยาวแบบครูเลยก็ได้หรือว่าเราจะเขียนสลับความรู้สึกความคิดท่าทางก็ได้แต่การใช้ต่างกันการใช้ต่างกันคืออะไรคือที่ครูทำยาวเมื่อกี้ ที่มีหมงมีคิมมีอาร์ตมีปื๊ดเนี่ยและที่มันยาวอย่างนั้นนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าตัวแชทอ่ะมันมีความมันของมันอยู่แล้วมันมีความสนุกของมันอยู่แล้วการที่เราอ่านยาวๆอ่ะอารมณ์มันต่อเนื่องกว่ามันสนุกกว่าเพราะว่ามันเป็นลักษณะเพื่อนยิงมุกใส่กันนึกออกป่ะถ้าเป็นอย่างเงี้ยอ่านยาวๆอ่ะสนุกกว่าแต่ถ้าเป็นฉากที่เราเน้นอารมณ์เยอะๆเน้นอารมณ์เยอะๆพระเอกจะบอกเลิกนางเอกทางแชท ไม่กล้าทำไมแกไม่โทรคุยไม่รู้ไม่โทรคุยใช้วิธีแชท พระเอกจะบอกเลิกนางเอกทางแชทนางเอกจะบอกรักพระเอกทางแชทมันเป็นฉากที่ต้องใช้อารมณ์อ่ะ มันจะใช้อารมณ์เยอะแล้วอารมณ์มันไม่ได้อยู่ในแชทดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องตัดเป็นกล่องข้อความเล็กๆสั้นๆตัดเป็นกล่องข้อความสั้นๆสลับบรรยายแล้วตอนบรรยายเนี่ยเราก็อาจที่จะบรรยายความรู้สึกความคิดกระแสความคิดพูดในใจการกระทำการแสดงออกสลับกับกล่องแชทเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
เธอจะไม่ทนอีกแล้ว เรื่องที่เกิดขึ้นมันเกินกว่าที่เธอจะรับไหว เพราะอย่างนั้นวิจิตตาจึงรัวนิ้วพิมพ์ข้อความลงในกล่องแชท เธอชะงักตรงไอคอนส่ง คิ้วเธอขมวดเข้าหากันก่อนที่เธอจะกัดฟันกระแทกนิ้วเรียวลงไป วิจิตตาวงอสัญญแดหวา เราอย่าเจอกันอีกเลย กริบทำไม แล้วคุณเห็นปะว่าออกจากกล่องแชทพอออกจากกล่องแชทมันก็เป็นการบรรยายปกติเลยค่ะทำไม เขาถามออกมาได้ยังไง โลกนี้ถ้าจะมีใครรู้คำตอบดีที่สุด นั่นก็ควรจะเป็นเขา อันนี้คือกระแสความคิดเห็นไหม วิจิตตาร่ำร้องอยู่ในใจอย่างนั้น แล้วความอัดอั้นในใจทั้งปวง ก็กลั่นตัวออกมาเป็นหยาดน้ำคลอหน่วย เธอหายใจเข้าลึกๆ แล้วพิมพ์ถ้อยคำลงไป วิจิตราวงอสัญญแดหวา มันก็แค่เรื่องทางกาย จะให้ค่าอะไรกับมันนักหนา ถ้าอย่างนั้น เราอย่าเจอกันอีกเลย กริด is typing วิจิตตาได้แต่จ้องตัวอักษรกระพริบที่เขียนว่า is typing เขากำลังพิมพ์ และเธอเองก็รออย่างใจจดใจจ่อ แต่แล้วตัวกระพริบนั้นก็หายไป นี่เขาไม่คิดจะพูดอะไรสักนิดเลยเหรอ เห็นไหม พอออกจากกล่องข้อความก็เป็นบรรยาย แล้วก็มาต่อกล่องข้อความอีกค่ะ วิจิตราวงศ์อสัญญแดหวา อะไรคะ จะบอกอะไร ทำไมพิมพ์แล้วลบ กฤษเปล่า ไม่ได้พิมพ์ แมวมันบังเอิญเดินบนแป้นพิมพ์ จะไปก็ไป แต่ก่อนไปขอถามเรื่องเดียว วิจิตราวงศ์อสัญญแดหวา ถามมาค่ะ แล้วก็ออกจากกล่องแชทสลับเป็นบรรยายอีกครั้งหนึ่ง ริมฝีปากของเธอเม้มแน่นจนเจ็บไปหมด แต่ความเจ็บนั้นก็ยังไม่ถึงเศษเสี้ยวของความปวดร้าวที่กำลังกัดกินหัวใจเธอ เวลาอย่างนี้แล้ว เลยจุดที่จะทบทวนทุกอย่าง ในเมื่อต้องการจากกัน เธอเองก็พร้อมจะตอบทุกคำถาม วิจิตราจ้องคำว่า is typing ที่กระพริบแล้วหาย กระพริบแล้วหาย เธอได้แต่หวังว่าคราวนี้เขาจะเลิกอ้างแมวและกด enter ส่งข้อความมาเสียที พลันข้อความจากทางโน้นก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอกฤษไม่รัก แล้วมานอนกับผมทำไม ทันทีที่เห็นคำถามนั้น วิจิตตาถึงกับต้องยกสองมือขึ้นปิดริมฝีปากกลั้นเสียงอุทาน ความเต็มตื้นอย่างประหลาด ส่งให้น้ำตาที่เอ่อคลออยู่แต่เดิม ถึงกับไหลลงมาอาบสองแก้ม ในใจเธอตอนนี้มีแค่ประโยคเดียว ประโยคเดียวจริงๆ ถามกันอย่างนี้ คุณมีใจให้ฉันใช่ไหมคะ คุณกฤษ อ่ะ เห็นยัง สิ่งที่ครูอยากให้ดูคืออันนี้ คุณจะเห็นได้ว่าเราใช้ตัวคำบรรยายเนี่ย สลับกับกล่องข้อความเห็นปะเห็นปะอย่างเงี้ยเข้าออกเข้าออก ข้อดีของมันก็คือ
มันยังคงบรรยากาศแชทอะมันทำให้คนอ่านรู้สึกอะว่ามันคือแชท ว่ามันคือแชท มันไม่ใช่การคุยต่อหน้า และมันยังรักษาความรู้สึก ความรู้สึกมาจากไหน มาจากคำบรรยาย มันยังรักษาความรู้สึกที่ออกมาจากคำบรรยายได้อะเพราะว่าความรู้สึกอย่างเงี้ยมันไม่ได้อยู่ในตัวแชท มันไม่เหมือนไอฉากไอหมงไอปื๊ดไอคิมกับอาร์ตแล้วนะ อันนั้นอะความรู้สึกมันอยู่ในตัวแชท ความรู้สึกล้อเล่นสนุกขำขันเนี่ยมันอยู่ในตัวแชท แต่อันนี้ไม่ใช่ ความรู้สึกมันอยู่ในคำบรรยาย ถูกไหมคะ ที่เราบรรยายกระแสความคิดท่าทางของนางเอกมาตลอดอะ เพื่อสื่ออารมณ์เพื่อให้เกิดอารมณ์ ดังนั้นเนี่ยเราจึงได้ตัดสลับแชทกับบรรยายแชทกับบรรยายแชทกับบรรยาย ข้อดีที่สุด คือมันไม่เหมือนอัญญประกาศใช่ปะอัญญประกาศมันเหมือนยืนคุย แต่อันเนี้ยมันได้อารมณ์ของแชท ซึ่งถ้าอย่างเอาเฉพาะฉากอย่างเงี้ย ฉากอย่างเงี้ยเฮ้ยแชทมันเจ็บกว่าพูดอีกนะ ถ้าพูดต่อหน้ามันก็อีกอารมณ์หนึ่ง แต่พอแชทปุ๊บอะมันมีลักษณะของการอยู่ห่างไกลโดยระยะทาง แล้วมันมีลักษณะของความเย็นชาของข้อความอะเพราะว่าเวลาเราพิมพ์เราไม่ได้ยินเสียงไงนึกออกปะดังนั้นเนี่ยแหละค่ะ คือประโยชน์ของการใช้แชทนะ แต่ทีนี้ค่ะ ถ้าถามครูว่าแล้วเราสลับกันได้ไหม เราสลับกันได้ไหมบางทีเนี่ยเราก็ใช้อัญประกาศบางทีเราก็ใช้แบบอยู่ในกล่องแชทอย่างนี้ได้ไหมครูบอกว่า ถ้าไม่ติดระเบียบของสำนักพิมพ์ทำได้หมดเลยกรณีเราทำอีบุ๊กขายเองทำได้หมดเลยโอเคไหมมันขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกใช้อัญประกาศนั้นน่ะเพื่ออะไรเราเลือกใช้กล่องแชทเพื่ออะไรนั่นเองนะคะวันนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะทุกคนไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ ครูขอให้ทุกคนนะคะโชคดีมีชัยประสบความสำเร็จเฮงๆรวยๆนะคะคิดสิ่งใดสมปรารถนามีชื่อเสียงโด่งดังเงินทองไหลมาเทมาอยากได้อะไรให้สำเร็จลุล่วงใน3วัน7วันราวปาฏิหาริย์ประหนึ่งเสกสร้างเนรมิตได้ในพริบตาไปละค่ะบ๊ายบายค่ะ